ปักแบบพรีเมียมมากเลยชุดอะ
ไม่ร้องนะ แต่ว่าบนเวทีเหงื่อแตกนะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องดาราหมอลำค่ะ เมื่อวานน้องยูกิไปเล่นที่เขตมีนบุรีนะคะ บริษัท CPF ประเทศไทยจำกัด ในเขตกรุงเทพมหานครค่ะ งานนี้น้องไปในชุดสีชมพูหวานๆนะคะ ใส่แล้วหรูหราหมาเห่าจริงๆเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่างานนี้นะคะดีต่อใจมากค่ะ แฟนคลับชาวบริษัท CPF น่ารักมากนะคะ จัดเต็มจัดเหนียวจัดหนักจริงๆเลยนะคะ เต้นจนเวทีแดนกระจายเลยค่ะ สาวๆนะคะ เต้นเก่งมากๆเลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ สนุกสนานกันจริงๆเลยค่ะ แถมงานนี้นะคะ แม่อุ้มนะคะ live สดให้เราได้รับชมด้วยค่ะ ต้องขอบคุณแม่อุ้มมากๆเลยนะคะ ที่ได้ live สดให้แฟนคลับน้องยูกิได้ชมความสนุกสนานม่วนซื่นโฮเซลอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศในงานกันเลยค่ะ
ให้ดูบรรยากาศงานเพื่อนเป็น feel เป็นบูธที่มาจัดอยู่ในโรงงาน โอ้โหดาราค่ะ เราเจอดารา
เจอกันบนเวทีเลยครับ
ดาราฮ่องกงบ่ะ
โอ้โหฮ่องกงก็อยากไปด้วยแม่ชื่อขัง
บ่
ดาราฮ่องกง
วันนี้แดนเรามาสองนะคะ พี่ลี่กับพี่ปิ๋ม
ครับ
น้องสวยจริงค่ะ คนจะสวยต้องดูงานกลางวันค่ะ อันนี้แม่นอีหลีคือสวยจริงค่ะ ถ้าตอนกลางวันไม่รอดนี่คือ แสดงว่าไม่จริง อันนี้คือสวยจริงค่ะ สวยตอนกลางวันด้วย ผิวจริงอะไรจริง
นี่ขอบ
ร้อนค่ะ ไม่ตัด
โยดาไหทองคำสวัสดีครับผม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาโอ้เดี๋ยวนะมันเป็นมุกมันไป เอา
ไม่ประดัง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เอา
<laughs> ว่าเป็นทานเบิดบ่
อ๋อ
<laughs>
ไอ้พอนะ
โอ้ดังแล้วโอ้ เอา
เออ
อย่างน้อยทุกคนยังไม่ออก สวัสดีพี่ทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน Fun Great Story 2025 จ้า
ถูกต้องครับผม
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ทุกท่านด้วยนะคะเมื่อกี้อยากจะบอกว่าไม่ใช่เสียงแหบอย่างเดียวนะคะ
ครับผมทำไมฮะ
เสียงก็ไหนขาดขาดไม่หายแต่ว่าไม่ขาดขาดไม่หาย
บอลเนี่ยมันเป็นมุกแบบว่าเสียงไม่จริงหรือเปล่าเล่นลูกคอ
อ๋อใช่
ออกหน้าไหล
ออกหน้าไหล นะคะวันนี้ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณขนมปังโกงเบรกด้วยขอบพระคุณน้ำส้มสี่ชิ้นนะคะขอบคุณกาแฟเพียวนะคะขอบคุณผงปรุงรสเติมทิพย์ด้วยขอบคุณสถานที่บริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดนะคะขอบพระคุณนะคะขอบคุณมากๆเลย
ปรบมือ น่ารักนะฮะผมต้องลง
ทุกคนกำลังงงอยู่ว่าจะโฟกัสอะไรดี
โฟกัสอะไรดี
น่าจะงงมากเลยนะคะเมื่อกี้ไปถ่ายเมื่อวานไปถ่ายละครมาแล้วมีถ่ายแอคชั่นคือมันเป็นแอคชั่นต่อย
ฉากบู๊เลยเหรอ
ฉากบู๊เลยแล้วทีนี้เราก็เลยโดนศอกเข้าไปเต็มๆเลยน็อกค่ะ
อันนี้โดนจริงนะ
โดนจริงค่ะ
น็อกจริงด้วย
น็อกจริงสมจริงมากนะคะขอบคุณพี่ทุกคนเลยพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมกันหรือยังฮะ เรื่องยูกิครับเสร็จกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
พร้อมแหละ
แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่า
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะโอ้คุณใส่แว่นตาค่ะ ถอดแว่นตา
โอ้โอเคโอเคสบายครับ ไป
ฮ้อนค่ะแม่ แต่ว่าลมมันกะโกกอยู่มันเป็นในโดม เป็นโดมโรงงานเขาเจ้า โดม ลานจอดรถเขาเจ้า แต่ว่าลม กับเขาได้ให้เบิ่งบรรยากาศงาน ก็จะเปิดบูธในโรงจอดรถ ประมาณ ใช่ค่ะ วันที่ 9มี2งานค่ะ ชุดจากร้านคุณพจน์ดีไซน์นะคะ เป็นการใส่ครั้งที่2ของชุดนี้ ครั้งแรกใส่ที่ชลบุรี ใช่ค่ะงานภายในค่ะเพื่อนนั่นมาแสดงสินค้าในโรงงานนะคะ เอาสินค้ามาแสดงในโรงงานเราก็ เอาศิลปินมาให้พี่ๆโรงงานเพิ่นเบิ่งพร้อม อยู่แถวมินบุรีค่ะCPF ค่ะบริษัท CPF ผู้บ่าวบ่อนผู้สาวก็เกลียดคักค่ะ ได้ค่ะ ว่างหนึ่งวัน
เสียงอยู่ไหนเสียง ของเวทีเกิดใหม่ฉันบอกที่ว่าเธอเป็นผู้ อย่าลืมเลือกดูสินค้าด้วยนะ
กาแฟเพรียว
ขอดูน้องยูกิหน่อยฮะ ชุดนี้ไม่น่ามีปัญหานะ โอ้โห เออ เออเออเยี่ยมขอดูน้องยูกิหน่อยฮะ
L P B C ตัวแสดงมีกับทีแล้วก็ตีตามจะออกไปตีอยู่เลย ต้องรอให้ดีตายแล้ว
ชุดนี้ไม่น่ามีปัญหานะ โอ้โห เออ เออเออเยี่ยม
L P B แรป มีคำทีแล้วก็ตีตามจะออกไปตีอยู่เลย
ขึ้นฮอดไผรู้ว่าขึ้นฮอดไอ้นก ท่าเนี่ย คือที่มาเขาเก่งกับเพิ่นคือน่ะนก น้องนกยลดา เจอเลย โอ้โห นักร้องยอมเลยค่ะแดนยอมเลยคนนี้
โยในที่เห็นว่าใครๆคนจะรู้อะไรกันพูดตามบอกเลยใจฟังตั้งใจฟังมีความสิ่งนี้วิ่งไปก่อนมีปัญหาสิ่งต้องวิ่งไปก่อนก่อนจะวิ่งต้องวิ่งไปก่อนที่จะต้องวิ่งไปก่อนแล้วที่ คนในที่นั้นมองยาวมีอยู่ในแวววาวแล้วก็มีอาจองกันมีคนเดียวคงจับแต่คุณต้องมีลักษณะที่ตัวคงยังคงขาดไปได้อีกที่เรา ที่ไม่คือร้อนแรงสัตว์ที่เป็นสัตว์แบบพวกไปหาการทำงานมาแล้ว
อยู่ในปาร์ตี้แล้วดังกับไฟ
เดี๋ยวบอกน้องให้ค่ะพี่เจี๊ยบ อู้ลมมาแล้วใครเนี่ย มีแห้งลมหอดเวทีมาเนาะลมนี่นะ นี่เจ้าฝนที่ตกอยู่เหรอ
ทุกคนคะ คือ
อะไรฮะ
มีอะไรจะสารภาพ
ครับผม
ที่ก้าวไม่เคยได้เพลงนี้ก็เพราะว่า
ทำไมฮะ
นักร้องปวดที่ตีมากเลย ตั้งแต่ผลงานเพลงแรกจนถึงผลงานเพลงนี้
โอ้ พี่สี
ยังคาอยู่เลยตอนนี้
นึกว่าอยากเป็นพี่
ไม่ได้แล้วตอนนี้
ว่าจะบอก
จะพยายามนะคะมันน่าจะเสร็จแล้ว จะไม่ได้ยากกันบ่อย
อะไรเนี่ย
น่าอายมาก สาวผัวเผลอ
อย่างน้อยๆก็สองคนบนเวทีเรา
สาวผัวเผลอออกเสียงเนาะ ยกมือบ่อยบ่อยบ่ต้องเกรงใจเป็นทางนั้นดีบ่มีอะไรคนมีบ้านรักใช้สามีเกิดมามาชื่อวันนี้ขอมี ต้องเรียกปลดปล่อยไปตามเถอะนะมาได้นา ให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมา ผู้นำความม่วนขอให้รวยรวยมาดาวนาก็มีแต่คนสวยร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคน ใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเร็ว จริงหรือเปล่า โอเค
โสดหมดเลย
ผู้สาวผัวเธอขอเสียงหน่อย ขอได้แลกเอวเร็วอย่างไรแค่เต้นนา ให้มันสุขใจก็ขอ เด้อแม่นะอย่าให้อย่าดังนินทาโลกขอมีสุขใจสักวันเถิดยังรักโลกหัวอยู่ตลอดเวลาเงินแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเห็นหน้าที่ลาไม่ได้แค่ มันมีทางแก้ก็
เสิร์ฟกาแฟ
ยก
ตาแข็ง
มาเดิน
ให้คุณเก่งกินนี่มีที่ออกเลย
เลิกแล้ว
โอ้ยผู้ใดโทรมาตอนนี้นะ
รอแล้วตอนนี้ ยิ่งรอยิ่งจะรอทีนี้ เสียงสูงเยอะซะด้วย ไอเราก็เก่งสักขนาดนี้ ขอบคุณกาแฟเพียวด้วยนะ
ศิลปินเอาเริ่มคนลุกแล้วนะ
อุ้ยลมมาใครเนี่ย
ใครอยากมีผัวขอเสียงหน่อยเร็ว เอาน้อยๆพอสักสี่สามห้าคน ผู้สาวผัวเธอขอเสียงหน่อยเร็วก็ได้แลกเอวทำเร็วอย่างไรแค่เต้นนาให้มันสุขใจต้องขออภัยเยอะพ่อแม่จ้าอย่าให้ได้ดังนินทา ขอมีสุขใจสักวันเถิดยังรักโลกอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคล
สนุกสนานกันมาก ๆ จริง ๆ เลยนะคะ บอกเลยค่ะว่างานนี้นะคะแดนเซอร์หน้าเวทีเพียบเลยค่ะ น่ารักมาก ๆ ค่ะ พี่ ๆ น้อง ๆ ชาวบริษัท CPF นะคะ เป็นคนมักม่วนนะคะ หน้าตาดีนะคะ อารมณ์แจ่มใสค่ะ มีความสุขในทุกๆ วันนะคะ แล้วก็ในวันที่ 8 นะคะ ลูกสาวคนเก่งมีงานที่จังหวัดอยุธยาค่ะ ส่วนวันที่ 9 นะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ เป็นคิวงานเดือนมีนาคร่าวๆนะคะ อาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ หรือว่าเพิ่มเติมนะคะ ยังไงเดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตข่าวๆน้องยูกิให้ได้รับฟังรับชมอีกทีนะคะ หลักๆ ส่วนมากช่วงนี้น้องก็จะเป็นถ่ายละครสิงโตลำซิ่งค่ะ และลูกสาวนะคะยังมีเพลงใหม่ออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะได้รับชมทางช่องของไหทองคำเรคคอร์ดนะคะ เพลงตำตึกนะคะ บอกเลยค่ะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่สนุกสนานมากๆนะคะ ใครได้ฟังก็คือต้องลุกเต้นตามแน่ๆเลยนะคะ เตรียมรอลุ้นปั่นวิวช่วยน้องนะคะ ส่งกำลังใจให้ลูกสาวรัวๆนะคะ พร้อมทั้งทางค่ายไหทองคำด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ คลิปดีๆจากเพจของน้องยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจนะคะ live สดโดยแม่อุ้มทิติรัตน์นะคะ และขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ